ช่วยยายแหละแน่จ้า หลงป่ามาสามวันแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับข่าวใหญ่ คุณยายหลงป่า ทีมข่าวของเราลงพื้นที่แล้วไปชมกันค่ะ
ช่วยยายแหละ แน่จ้ะหลงป่ามาสามวันแล้ว
สวัสดีค่ะ ข่าวเช้าเล่าเย็นยายแหล่รู้สึกอย่างไรคะ
สวัสดีครับ
ยาย
หลงป่ามากี่วันแล้ว
หลงมาสามวันแล้ว หิวข้าวมากเลย
ขอบใจมากไอ้หนุ่มที่มาช่วยยาย
ไม่รอกูเลย นี่ก็ตามจัง นึกว่ายูเซนโบ ขี่แม่งเลยละกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ